สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง DanDaDan ตอนที่หนึ่งค่ะ ก็มากันที่เรื่องใหม่นะคะ dandadan คืออะไร <laughs> ก็ไม่รู้เลย คือเอาจริงๆเรื่องนี้คือแบบ blind reaction มากๆนะ เพราะว่า คือโอเคก็ถือว่าถือว่า blind อะเพราะว่าเราโอเคอาจจะเห็นภาพผ่านๆบ้างนิดหน่อย แล้วก็เห็นจาก description ว่ามันก็แบบเหมือนมีเกี่ยวกับผีหรือเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้ แต่ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะแบบเป็นแนวสยองขวัญที่เราจะดูไม่ได้นะในความรู้สึก อืม แต่คือนอกนั้นก็คือไม่รู้อะไรเลย เอาจริงคือไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย คือ trailer ก็ไม่เคยดู ไม่เคยได้ยินชื่อเรื่องนี้มาก่อนหน้านั้นเลยอะคือเห็นก็คือวันที่แบบมันออกอากาศแล้วอะเออ แค่นั้นเลย แล้วก็คือเห็นว่าเออ ดูแบบดูกระแสดีอะเหมือนเห็นแบบตามโซเชียลเนาะในหลายๆแพลตฟอร์มก็คือเหมือนแบบกระแสดีอะก็เลยแบบเออ มันก็แบบ แล้วเราดูภาพด้วยเราก็รู้สึกว่าไอ้ภาพจากแค่เห็นจากโปสเตอร์หรือภาพอื่นแบบผ่านๆเราก็รู้สึกว่ามันก็ดูมีความแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยอาจจะมีความความ unique อะไรบางอย่างอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละสุดท้ายแล้ว ต่อให้กระแสมันดี ก็ไม่ได้แปลว่าแบบเอ้ยเราจะต้อง enjoy เสมอไปจริงไหมสุดท้ายแล้วมันก็ต้องลองดูด้วยตัวเองก่อนว่าเออมันใช่ไหมสำหรับเรานะคะ แต่ก็แน่นอนคือมันไม่รู้มันไม่รู้อะไรเลยอะ <laughs> ว่าแบบเออคอนเซปต์ประมาณไหนโอเคอาจจะมีผีมีเอเลี่ยนแต่คือแบบเรื่องราวมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแนวประมาณไหนคือไม่รู้เลยนะคะ ขนาดชื่อเรื่องยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรเนาะก็ต้องมาลองดูกันก่อนที่ อี พี แรกนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะฮะโอเคชอบเพลงโอ้โหเอิมจะน่ากลัวไหมอืมเหมียวโอ้เอเลี่ยน โอ้อะไรอ่ะแต่ละแต่ละแต่ละน่าร้องตามจริง
はあ？だから金貸してくれねえなら
โอ้
今日のデートはなし。いい加減やらしてくれるならいい。
สายภาพนึกถึงเรื่องแบบแบบ The Great Pretender อะไรเงี้ย ว้าย What เตะขนาดนี้แล้วผู้หญิงด้วย
金もねえしやれもしねえ女興味ねえわ。
มันก็มึงก็ไปตาย
超ウケるじゃねえから。
慰めろよ。初めての彼氏だったんだぞ。
โอ้โห หน้าตาแบบคนเมื่อกี้เลย
だじゃん。あれのどこが良かったわけ？
ไม่มีเลย
顔が高倉健に似てた。
高倉健み。
自分不器用なんだ。
絶滅したわ、そんな男。
ないのか。っていうか慰めろよ誰かよ。世知辛い世の中だ。
うん。
中に磁石入れてみ。
นะ
痛いっしょこれ。
โอ้
何読んでんのそれ。
え、あ、あ、あの。
ダス。クズしかいねえのかこの世は。
เออ
ここにぶちまけりゃいいんだよ。
綾瀬桃さん、
あ、
好きなのは分かってるんですよ。
は？
好きなのは分かってるんですよ。人が自分に話しかけてくるなんてもうそれしかありません。
なんか勘違いしてねえか？別にあんたと仲良くしたいとかないから。さっきのは忘れ。
大統領はすでに火星に行っていたペガサス計画の全容とは。
あ、なんて？
オカルト好きなんですね。
ああ、うちユーフォーとか宇宙人とかし。
ไม่มองหน้า
エーピー未確認航空現象ですよ。アメリカ軍はユーエーピーの存在を正式に認め、宇宙軍を再編成し、自衛隊を新設。どう考えても宇宙戦争に備えてますよ。
ยู เอพี โอ้ยยัง
もう行っていい？
あ、いや、ちょ、ネッシーの最新画像が載ってるんです。
อืม
これスキンウォーカー牧場とか。
うるせえな。こんな気分じゃねえんだよ、そのオタク特有の。だから友達いねえんだよ。気安く話しかけんな。ごめん、言い過ぎた。
はい。人は信じてないけど、幽霊は信じてる派だから。
มันก็ลี้ลับเหมือนกัน
オカルトなめないでください。
มันก็เราว่ามันก็ลึกลับกันทั้งคู่นะ
うちのばあちゃん霊媒師。
โอ้
何？
あんた除霊って見たことある？疲れた人が痙攣起こすんだよ。
幽霊がいる証明にはなりませんよね。
だったら宇宙人にユーフォー乗せてもらったことあんのかよ。
議論が飛躍しすぎですよ。バカなんですか。
高倉健は諦めてオタク系にしたんだ。
เปลี่ยนสไตล์
見て、あのなりふり構わない感じ。
บางครั้งแบบ คนที่เหมาะกับเราก็คือคนที่แบบ
嫌いじゃないわ。
อีกแบบหนึ่ง
だ幽霊がいるってなったらあんたはうちのパシリにするからね。
見せてやりましょう。ユーフォーいやユーエーピー。もし見ることができたら綾瀬さんだってパシリになって。
何ここ
ลี้ลับคู่
怖すぎなんだけど、どこがユーフォースポットなの？
はユーフォーの聖地と呼ばれる場所です。
สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้นะ
呼ぶとアブダクションされます。
สิ่งที่เป็นผีอาจจะเป็นเอเลี่ยน นี่ยากูไปกูเสียวเลยมึง
人体実験
ちょ、ちょっと、あんた人体実験受けたことあんの？
受けた可能性はあります。
อืมอะไรอ่ะ
アブダクションを受けた人の多くは
お前ユーフォー見たことねえだろ。
退行催眠って知ってます？
はぐらかしてんじゃねえぞ。
ちゃんとした論拠があるかどうかです。
ทำไมไม่มาด้วยกันน่ะ ก็ถ้าเจอเอเลี่ยนก็ได้เจอด้วยกันไปเลย
そんなことよりそっちはどうなのさ。
เมกว่าแล้ว
着きました。
ไปกันคนละที่อืม คนหนึ่งไปที่ผีคนหนึ่งไปที่ เอเลี่ยน แต่กูเนี่ยไม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
幽霊なんか
กูเนี่ยจะไม่รอดนะ
まさかビビってんじゃねえだろうな。ちなみにそこ絶対出るってネットで有名なとこだから。
ขนลุกแล้วนะ ขนลุกแล้วนะ
シャイシャイボーイ、この瞬間に
ไหนบอกไม่กลัว ไหนบอกว่าผีไม่มีจริงทำร้องเสียงดังทำไม
ネットに。
さっきからネットって、綾瀬さんこそ幽霊見たことあるんですか？
ないよ。
ええー、偉そうに言えましたね。
อย่าตะโกนได้ไหม
恐縮っす。
見たことないのに信じてるっておかしいでしょ。
おかしくねえわ。言ったじゃん。
おばあちゃん子だったし、両親いないからさ。
そうだったんですか。
何し、ちょっと聞いてよ。うちの家、外に出るとき絶対おまじないしなきゃいけなかったの。
อืม
それどうこ案の定男子に笑い物にされてさ、やらないとばあちゃん怒るし、もう最低って感じ。でも一番きつかった。好きな男子にバカにされた時、あのことすごい憎んだ。変なおまじないのせいで好きな子に嫌われたって。おばあちゃんに。そっから最近まで口聞かなかったし、おまじないもやめた。
อย่าเพิ่งมีอะไรโผล่มานะ
でもね、とバカ。
เป็นใครก็ต้องโมโห
それで気づいた。好きな子に嫌われたのが嫌だったんじゃなくて、たことが嫌だったんだなーって。本当はおばあちゃんのことも霊媒師って仕事も特別感あって好きだった。女ばあちゃんをうちは信じてる。だからうちは幽霊を信じてる。信じてんの？
จะทำไม
え、それは別にいいじゃないですか。
何それ、なんもないの？
好きなものに理由が。
ไม่
っていうかオカルト
คือแบบแม่งระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
電話越しだとシャキシャキしますね。
え、そ、そうですか。
ไม่มี
話しやすいというか。
お前吸わせてやるからよ。
ไม่ดู ด
うちもっとしゃぶらせろ。
What? What?
そこのやつには絶対抜かれちゃダメだって。ターボババアにかけっこで負けたら。
What? What?
聞いてる？もしもし、返事してよ。からちょっと待ってて。
เฮียอันนี้เทียงนี้ก็อะไรเนี่ย เว้ย What อะไรอ่ะ
ほんとやめてほしい。
เว้ย What?
เอ้ยทำไมต้องสภาพนี้เลยล่ะ
我々はセルポ星人、惑星セルポから来たのでそう名乗ってます。怖がらないで、我々は友好。
เอ่อ หน้ากระไม่เป็นบิน
的なやつは女の子を裸にしねえんだよ。うちの服どこ？
あなたの荷物はしっかりと管理してあります。
นะ
ボロボロじゃねえかよ、弁償しろ。っていうか帰り。
我々の種はオスしかいません。だからクローン技術によって。
ちの話聞いてんの？
しかし同じ個体だとや喜怒哀楽が消滅してしまいました。
なので我々は人間のような生殖機能を取り戻すためにあなた方のバナナが欲しいのです。
เอ๊ะ ฮะ มาโน
あなたとセックスした後、子宮やバナナ。
ふざけんな。クソみたいな男と付き合っちゃったけど、ちょっとだけは守り抜いてきたんだよ。貞操、こんなキモい宇宙人に奪われてたまるか。
ยุย
コントどうですか、だんだんと体が熱くなってきたでしょう。
เออเออมีดันดันอะไร
抗いますか。すごい精神力ですね。しかし
ยา
電話、タイミングの悪い方がいるようで。
โอ้ยแล้วเป็นจอสีแดง โอ้ ยาย ยายทะลุจอ วัด อะไรอ่ะ โอ้
何者ですか。スマホを使って侵入してくる。
เอ้ย
と、あなたの侵入は許可していません。直ちに出て行きなさい。
เออ What อะไร
早い、念力が定まらない。
我々の大切な
อะไร
初めてです。我々は人間と友好関
คือสรุปตอนนี้คือเป็นยายหรือเป็น
ください。
あげますよ。自分のだったら何でも。ずっと宇宙人に会いたかったんだから。こちとら飛友達がいないから宇宙人なら友達になってくれるんじゃ。空に向かってずっと言う。でも来なかった。いくら呼んでも自分のとこには現れてくれ。暇つぶしにいじめられて宇宙人には気にも留められない。誰も自分の存在を認めてくれなかった。でも綾瀬さんは
อืม
よ、触るな。彼女を傷つけるやつは許さない。彼女のため。
เออ
頑張れオカルト君、男を見せろ。
รวมร่างกับยายอุ้ยตาย
ちょっと諦め早くない？
あなたのような凶暴な人、友達にはなれません。
แล้วตัวเองก็ใช้ความรุนแรงไป
それに我々は男の人。さあ、もう一度ムラムラしましょう。
気を出して。
やだそれ。されるんだよそれ、友達にさ。
何言ってんだ。気を出していれば事故にも病気にもならん。悪いもんが近寄ってこれん。力を入れて頭の先から気をピーンと出すイメージ。
変だな、宇宙人と交信。もうやだ、二度とやんない。
モモ、待ちなさい。
ばあちゃんなんて大嫌い。エス霊媒師。昔のことごめんねおばあちゃん。あの時はただ恥ずかしかっただけだよ。
อืม
お腹
อืม
頭の先から気を。
ね。
嘘。
อืม
書いたんですか？いや、うちもびっくりだ。
なんと私の念力が押し戻される。なぜだ。まさか脳開いてしまったのか。
おばあちゃんは本物の霊媒師だ。ありがとうおばあちゃん。これならクセ男。
โอ้ไอ้คือยาน
オカルト君大丈夫？
เอิ่ม
てんだよバカ、正気に戻りやがれ。
เป็นหลานคนทรง
呪いが解けてない。ババアが体から抜けたのに。
ว่า
る限り小僧の呪いは解けねえ。
เออ
返してほしけりゃトンネルに来い。
คือขโมยช้างน้อยไปแล้ว
ここはわしには遠すぎる。けばいババア。
What? จะออกจากยานไงเนี่ย ยังไม่มีใครตื่นมาเห็นอีกเลยเนี่ยวายตาย มันใหญ่อยู่นะเนี่ย
てか誘拐されたし。
自分も幽霊信じます。呪われましたから。
แล้วช้างน้อยยังอยู่ไหม
どうする？
ああ。
あんたは超能力で呪いを抑えておかないと暴走するし。
すいません。
うちは制服も財布もスマホも全部なくした。
かね。
そんなのターボババアぶっ倒すしかないっしょ。呪いの元なんだし。
なるほど。じゃあ自分ちょっと行ってきます。綾瀬さんは自分の服着て帰ってください。
ちょっと、うちがいなきゃ暴走するよ。
全部自分のせいなんで、これ以上綾瀬さんを巻き込めないです。どうにか根性でトンネルまで行きますから、その後はどうにかします。
ないの。さっきの経験しちゃったらほっとけないじゃん。さっきだってうちいなかったらあんた死んでたよ。
いいんですか？自分。
そういうのめんどくさい。ほら、服着て。
すいません。自分不器用なんで。服着てください。そうでないとまともに喋れません。
嘘、なんでドキドキしてんの？違うって。だからびっくりしただけ。ねえ、そういえば名前なんだっけ？うち名前
桜健です。
แบบเป็นเสียงเอฟเฟกต์แบบดันดัน แมวนี่จะมาเมื่อไหร่เนี่ย อืม <laughs> ให้นมแมว ชอบเหมือนแบบเหมือนในซูโทเปีย เวลาจูดี้ ฟังหูฟัง เอาจริงถือว่า ทำให้เรารู้สึก ชอบอยากดูต่อตั้งแต่ อี พี แรกเลยเนี่ย ปกติไม่ค่อยจะมีแบบเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกอยากดู ต่อตั้งแต่ อี พี แรกขนาดนี้แบบเยอะๆขนาดนี้เหมือนรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกแบบมัน enjoy มากๆ ตั้งแต่ อี พี แรกอะไรเงี้ยคืออาจจะด้วยแบบความแบบ ตลกอะไรตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็สไตล์หลายๆอย่าง ยกเว้นซีน ซีนบุกโรงพยาบาลร้างกับถ้ำร้าง คือก็คือแบบโอเคแหละด้วยการที่แบบมันก็แบบมีความแบบลึกลับเนาะสิ่งลึกลับมันก็อาจจะทำแบบทำให้มันดูมีความรุนระทึกนิดนึงไอเราก็กลัวเป็นคนกลัวอยู่แล้วก็เลยแบบ หวาดเสียวกันไปกลัวหลักๆคือกลัวจัมป์สแกร์เออพวกแบบโผล่มาแบบพึบให้ตกใจอันนี้แบบ กลัวมากแล้วก็อาจจะมีซีนตรงเอ่อตอนตอนผู้หญิงคุณผู้หญิงโดน มนุษย์ต่างดาวจับเพื่อจะ <laughs> ผสมพันธุ์ <laughs> ก็อาจจะแบบมีความกระอักกระอ่วนเล็กน้อยนิดนึงเนาะแต่ก็แต่มันแต่เราในความรู้สึกเราเราว่ามันก็เข้าใจได้ด้วยสไตล์ จากที่ดูเนี่ยด้วยสไตล์คอนเซ็ปต์ของเรื่องมันก็ มันก็เข้าใจได้ที่มันจะมีอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยเหมือนความแบบ <laughs> ความวายอะไรเงี้ยเออแต่รู้สึกว่ามีความแบบ เรียกว่าอะไรดีความวายความ abstract ความเออความ unique ของมันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ ในในแง่ของเนื้อเรื่องด้วยรวมถึงสไตล์ภาพต่างๆ cinematography ต่างๆคือมันเออมันดูน่าสนใจไปหมดเลยอะ เออมันดูแบบแตกต่างอะไรเงี้ยคือโอเคโอเคในแง่ของ ภาพ ภาพในเนื้อเรื่องส่วนปกติเนาะแบบตอนดำเนินเรื่องตอนปกติมันก็จะแบบมีสไตล์ลายเส้น movement ที่แบบอินดี้อินดี้หน่อยเรียกอินดี้ป่ะวะเออนั่นเป็นแนวประมาณนั้นอะไรเงี้ยมีความแบบ เออแบบ แบบตลกตลกหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอแบบเป็นซีนเป็นซีนแบบตอนที่แบบมนุษย์ต่างดาวโผล่มาผีโผล่มาคือมันก็มีความแบบก็คือแบบมันก็แบบมีแยกด้วยตรงฝั่งตรงโรงพยาบาลก็แบบเป็น โทนสีน้ำเงินงี้ตรงฝั่งผีก็เป็น โทนสีแดงงี้พอแบบจังหวะที่แบบเคนเนาะเคนแบบรวมร่าง <laughs> กำลังโดนยายสิงร่างอยู่แล้วทะลุ ออกโทรศัพท์เข้ามาก็แบบเป็นสีแดงที่มันแทรกเข้ามา ใน สีน้ำเงินอย่างเงี้ยหรือแบบเออพอตอนว่าโอเคอยู่ในสีน้ำเงินอยู่ ถีบอีมนุษย์ต่างดาวออกไป แล้วเหลือแต่ยายกับผู้หญิงชื่ออะไรเนี่ย <laughs> เอออยู่อยู่ตรงนั้นมันก็กลับจากมันก็กลายเป็นสีแดงอีกเป็นโทนแบบแดงดำอีกอะไรเงี้ยเออแบบการเล่นสีอะไรเงี้ยคือแบบเออมันแบบน่าสนใจมาก แบบมีเอกลักษณ์แต่ก็คือสรุป มีทั้งมนุษย์ต่างดาวและผี <laughs> นั่นเองแต่ก็คือก็เท่าที่ดูทั้งผู้ตัวผู้หญิงเนี่ยก็คือน่าจะยังไม่ได้ไม่โดนอะไรจากทางตัวไอ้มนุษย์ต่างดาวเนาะแต่ก็คือเหมือนกับว่าณโมเมนต์นั้นทำให้เขาแบบปลุกพลังที่ยายเคยสอนไว้ ได้ขึ้นมาเออทำให้เขาแบบเหมือนสามารถแบบ เออเป็นคนทรง <laughs> เป็นทายาทคนทรงรุ่นต่อไปในขณะที่เคนคือโดนผียายขโมยช้าง โดนขโมยช้างน้อยจริงอะ แล้วจะฉี่ยังไงอะ <laughs> หรือแค่แบบจิตวิญญาณโดนขโมยจิตวิญญาณช้างน้อย <laughs> มันก็อาจจะอาจจะไม่ได้ว่าขโมยจริงแต่คือเป็น เป็นการโดนคำสาปแต่ในในส่วนของตัวผียายแกเนี่ยคือสำหรับเขามันคือการขโมยช้างน้อย โอเคแต่ข้อมูลที่ ตัวผู้หญิงบอกเคนไปก็แม่นอยู่นะก็ถือว่าได้แบบเขาก็มีข้อมูลที่ได้มาแม้ว่าเขาจะได้มาจากในเน็ตจริงไหมที่บอกว่าเออถ้าเจอยายผียายแก่ห้ามวิ่งหนีหรือถ้าวิ่งหนีก็คือแบบคือถ้ายายวิ่งแซงก็จะโดนสิงร่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วทะลุผ่านโทรศัพท์มาด้วยก็คือตัวเพราะตัวตัวเคนก็มาผ่านโทรศัพท์มาด้วยเออทั้งที่แบบเขาก็ถึงจะโดนยายสิงแต่มันก็ยังเหมือนแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันอยู่เนี่ยมันยังเหมือนเป็นร่าง เคนอยู่อ่ะหรือตอนที่สู้กับไอ้พื้นฐานเขาคือแบบ คือคือผียาย skill ต่อสู้ขนาดนั้นเลยเหรอ โหดนะเออโอ้ยเอาใช้พยายวิ่งเร็ว ยายวิ่งเร็วแล้วเราก็ชอบ humor ของเนื้อเรื่องด้วยมันมันแบบมันดูลงตัวมันแบบ จะว่าเยอะเกินไหมมันก็แบบมันไม่ได้ดูแบบ ยังไงมันไม่ได้ดูแบบฝืดอะไรเงี้ยมันแบบมันเป็น humor ที่แบบมันทำให้เราแบบเออ enjoy กับเนื้อเรื่องตลอดแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความแบบเฮ้ยรู้เนื้อมันดูลงตัวในแบบ พอดีอะไรเงี้ยอืมมันเป็นแบบเป็น humor ที่แบบดูสนุกดูแบบดูเพลินนะเออ เนาะแต่ที่คือเรา เพิ่งเห็นว่ามันมีภาคไทยด้วยเราก็เลยกำลังสงสัยว่าเราจะดูเป็นภาคญี่ปุ่นต่อไปหรือจะลองดูเป็นภาคไทยดี เนาะก็เออไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบลองดูภาคไทยของ อี พี หนึ่งอีกรอบนึงเออเราอาจจะแบบ ลองตัดสินใจดูหรือ ทุกคน เนาะมีความเห็นว่ายังไงว่าเออดูภาคญี่ปุ่นต่อไปหรือดูภาคไทยดีกว่า เนาะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย